โอเค กลับมาอยู่ในเบรกที่สองของรายการ ยู ซี ขี้เกียจพูดในนั้นเคสละ
Untitled Case สิคุณพูดเต็ม
สองสามศูนย์
ๆ ได้ไหม?
Untitled Case สองสามศูนย์ ครับ ก็มาที่เรื่องของพี่เบสต่อครับ
ครับก็มาจากโบสถ์นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เรามาคุยเรื่องศาสนสถานนะครับผม
ฮะ อืม
อืม
ก็เลย
เออผมชอบคำคำนี้นะ ศาสนสถาน
ชวนทุกคนไปวัดนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าเนี่ยนะครับเกิดที่วัดแห่งหนึ่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับชื่อว่าวัดพรหมคุณาราม
อืม อืม ครับ
ก็ต้องอธิบายเบื้องต้นก่อนว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีความสำคัญมากแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีข้อถกเถียงเชิงวิชาการหลายอย่างดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่เล่าเนี่ยผมก็จะนำมาจากต้นทางฝั่ง
อืม
อืมอืม
หนึ่ง ซึ่งมีโอกาสที่ข้อมูลเนี่ยจะคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงได้เพราะว่าไม่มีใครได้เห็นเอกสารปฐมบทจากต้นทางนะครับนั้นก็ออกตัวก่อนว่าวันนี้ก็จะเป็นการสรุปเรื่องราวจากข้อมูลหลายๆฝั่งมาเล่าให้ฟังละกันนะครับ
อืม
ครับผม
ผมอยากให้ทุกคนคิดภาพวัดพรหมคุณารามขึ้นมาก่อนวัดพรหมคุณารามเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ที่รัฐแอริโซนานะครับซึ่งถ้าใครเคยไปรัฐแอริโซนาจะรู้ว่ามันเป็นทะเลทรายเป็น
อ๋อ
อือๆ
ส่วนใหญ่ก็จะเมืองที่ดังก็คือเมืองฟีนิกซ์นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งตัววัดพรหมคุณารามเนี่ยก็ไม่ได้ห่างจากเมืองฟีนิกซ์เท่าไหร่นะครับก็ไปตั้งอยู่ที่นู่นเพื่อจะให้ศาสนิกชนเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปสักการะแล้วก็ทำพิธีการทางสงฆ์นะครับ
อืม
วัดนี้เนี่ยก็จะคนแถวนั้นก็จะชอบเรียกกันว่าวัดกลางทะเลทรายเพราะว่า
อ๋อ
อืม
ลักษณะที่ตั้งเนี่ยก็เหมือนอยู่กลางทะเลทรายจริงๆนะครับวัดแห่งนี้เนี่ยชื่อว่าวัดพรหมคุณารามนะครับย้อนกลับไปที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับเวลาประมาณ สิบนาฬิกาเศษๆของวันที่สิบสิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับชวีบอร์เดอร์นะครับเป็นคนครัวรับจ้างของวัดแห่งนี้นะครับกับเปรมจิตแฮชนะครับก็เป็นเพื่อนของชวีบอร์เดอร์เนี่ยก็เป็นฆราวาสทั้งคู่เป็นผู้หญิงนะครับ
ครับ
เดินทางมาที่วัดพรหมคุณารามนะครับเมืองวัดเดลรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาตามปกติเนื่องจากสองคนนี้เนี่ยรับจ้างทำครัวให้กับวัดแห่งนี้นะครับก็จะมาเตรียมอาหารเพลให้กับพระที่อยู่ในวัดนะครับแต่พอมาถึงเนี่ยทั้งคู่ก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเนื่องจากวัดเนี่ยมันดูเงียบสงบ
อืม อืม
กว่าที่เคยเป็นนะครับรู้สึกว่าเสียงที่ควรจะได้ยินหรือว่าเสียงพระพูดคุยกันหรือเสียงเทศหรือเสียงบรรยากาศเนี่ยมันเงียบสงบไปหมดเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยก็เดินลึกเข้าไปในวัดเรื่อยๆนะครับจนไปเจอสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับก็คือพบพระสงฆ์ภิกษุณีและฆราวาสนะครับรวมแล้วจำนวนเก้าศพ
อืม
อืม
นอนตายเรียงกันอยู่ในลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับก็คือเรียง
โอ้ โอ้
อืม
อย่าง
เหมือน เหมือนพัด
เออเหมือนพัดสไตล์นั้นนะครับ
อืมๆ ๆ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ใหญ่มากๆใน
อา
เมืองนั้นเวลานั้นนะครับเนื่องจากมีคนตายพร้อมกันเก้าคน
มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลย
แล้วลักษณะการตายเนี่ยมันก็ดูผิดปกติมากๆนะครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของคดีที่ชื่อว่าคดีการฆ่าล้างวัด
อืม
วัดพรหมคุณารามนั่นเองนะครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่มากเพราะว่าพระที่เสียชีวิตนะครับมีพระจำนวนหกรูปนะครับสามเณรหนึ่งรูปแม่ชีหนึ่งท่านแล้วก็เด็กวัดหนึ่งคนนะครับพระหกรูปเนี่ยเป็นพระที่มีเขาเรียกว่ามียศสูงมากในเชิงสงฆ์นะครับได้แก่พระไพรัตน์พรหมวโรนะครับอันนี้เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดพรหมคุณารามนะครับพระมหาเสียงมหาปัญโยเป็นพระจากวัดปทุมคงคาประเทศไทย
อืม อืม
พระมหาเฉลิมกิติพัทโรนะครับจากวัดใหม่ช่องลมพระสุรชัยอนุตตโรจากวัดประดู่ฉิมพลีนะครับแล้วก็มีพระบุญช่วยชยธรรมโมพระอธิการสมศักดิ์สิริปัญโยนะครับคิดสภาพว่าทั้งหกรูปเนี่ยเป็นเหมือนเทวทูตนะครับ
อืม
อืม
ที่เดินทางจากประเทศไทยไปเพื่อไปเยี่ยมวัดพรหมคุณารามนะครับแล้วพบอีกครั้งเนี่ยก็กลายเป็นศพ
โอ้
อยู่ในวัดแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีสามเณรแมทธิวนะครับ แม่ชีฝอยซึ่งเป็นยายของสามเณรแมทธิวนะครับแล้วก็เด็กวัดอีกคนหนึ่งชื่อว่าจีรศักดิ์จีรพงศ์หรือว่าชื่อเล่นชื่อว่าบอยนะครับ
ครับ
พอชวีบอร์เดอร์นะครับกับเปรมจิตแฮทเนี่ยเห็นศพเนี่ยก็โทรเรียกเอาง่ายๆว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับจะมีผู้เขาเรียกว่าผู้ดูแลกฎหมายเนี่ยหลักๆจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นตำรวจ
อืม อืม
นะครับกับอีกฝั่งเนี่ยจะเรียกว่า sheriff นะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ปราบปรามผู้ร้าย
อือฮึ
sheriff เนี่ยจะขึ้นตรงกับรัฐนะครับก็ในเคสนี้เนี่ยจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งตำรวจ sheriff แล้วก็ เอฟ บี ไอ นะครับขอเรียกรวมๆว่าตำรวจนะครับของมาริโคปา County นะครับหรือเทศมณฑลมาริโคปาก็คือว่าเวลาเกิดเหตุฆาตกรรมหรือเหตุคดีอาญาเนี่ยนะครับคดีมันก็จะไปขึ้นตรงกับเทศมณฑลนะครับก็คือส่วนหนึ่งของรัฐนั่นเองนะครับก็มีคนมาสืบสวนนะครับผมขออนุญาตเล่าภาพของการเสียชีวิตเนี่ยละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพว่ามีผลต่อการสืบสวนอยู่พอสมควรนะครับ
อืม
เมื่อตำรวจมาถึงพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญด้านการพิสูจน์หลักฐานและนายแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับพบว่าผู้เสียชีวิตนอนคว่ำเรียงกันเป็นรูปครึ่งวงกลม
อืม
อืม
ทุกศพถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสองสองที่ศีรษะหรือท้ายทอยจุดสองสองเป็นปืนสั้นนะครับศพละ สองถึงสาม นัดในลักษณะจ่อยิงมือของบางศพประสานกันที่ท้ายทอยบางศพชูออกไปเหนือศีรษะเพราะกระตุกหลังถูกยิงศพพระไพรัตน์เจ้าอาวาสยังมีบาดแผลถูกของมีคมฟันนิ้วมือขาด
อืม อืม
เบ้าตาถูกกระแทกนะครับศพพระบุญช่วยถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองที่สะโพกอันนี้มีปืนสองกระบอกอยู่ในเหตุการณ์แล้วนะครับไม่พบร่องรอยการต่อสู้ขัดขืนราวกับว่าทุกคนเนี่ยยอมจำนนให้คนร้ายยิงตายนะครับในห้องนั่งเล่นนะครับนอกจากจะมีศพจำนวนเก้าศพเรียงเป็นรูปครึ่งวงกลมแล้วเนี่ยคนร้ายนะครับยังได้นำข้าวสารในครัวมาโปรยทิ้งนะครับมีการใช้ถังดับเพลิงขนาดเล็กในห้องมาฉีดเล่นโทรศัพท์ถูกตัดสายมีรอยของมีคมสลักบนผนังว่าบลัดนะครับที่แปลว่าเลือดเนอะแล้วก็ห้องนอนของพระสงฆ์เนี่ยมีรอยการรื้อค้นนะครับแล้วก็
อืม อืม อืม
ไม่รู้ว่ามีทรัพย์สินใดๆหายไปบ้างนะครับนายแพทย์ไฮคาสนิกนะครับผู้ผ่าศพชันสูตรเนี่ยแถลงการว่าการฆ่าแบบนี้เป็นการฆ่าแบบมืออาชีพมาก
อืม
อา
เพราะว่าทุกท้ายทอยของศพเนี่ยมีรอยนิ้วมือแต่ไม่มีลายนิ้วมือ
อืม
แปลว่ามีการใช้ถุงมือยาง
อืม
ในการฆาตกรรมนะครับแล้วก็สันนิษฐานว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่หลังเที่ยงคืนจนถึงเช้าหรือว่าให้ชัดเจนเข้าไปอีกเนี่ยก็ประมาณตีสองนะครับ
อืม
เคสเนี้ยน่าสนใจมากก็คือว่าเป็นที่ถกเถียงกันในสังคมว่าอะไรทำให้คนเก้าคนเนี่ย ไม่ต่อสู้ขัดขืนในเหตุการณ์นี้เลยสมมุติว่าถ้ามั่นใจแล้วว่าจะถูกฆาตกรรมแน่ๆหรือถูกยิงแน่ๆเนี่ยคนอาจจะมีทางเลือกในการต่อสู้ขัดขืนบ้างอย่างน้อยก็ต้องสักคนหนึ่งที่พยายามทำอะไรสักอย่างนะครับแต่ปรากฏว่าคนทั้งเก้าคนเนี่ยเสียชีวิตในลักษณะเดียวกันหมดเลย
อืม
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งมันไม่ได้เป็นลักษณะของการหลอกลวงอย่างเมื่อกี้เคสที่ยศเล่าเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเขาอาจจะหลอกไปแล้วก็ข้างหลังก็ยิงก็ได้อาจจะเกิดขึ้นแค่เคสเดียวแต่อันเนี้ยมันเกิดซ้ำกันเก้าคนนะครับก็เลยเป็นคดีใหญ่โตมากนะครับแล้วอีกประเด็นสำคัญหนึ่งก็คือว่าคดีเนี้ยคนตายจำนวนเก้าคนเนี่ยเป็นคนเอเชียหมดเลย
อืม
ก็เลยกลายเป็นการตั้งคำถามว่าอันเนี้ย รัฐเนี่ยจะสามารถตามจับคนผิดได้เหมือนคนขาวเสียชีวิตหรือเปล่า
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ในขณะที่คดีออกมาในลักษณะที่คนฆ่าเนี่ยเป็น professional มากๆนะครับ
อืม
แต่นายอำเภอทอมแอกโนสนะครับก็คือที่คนที่ขึ้นตรงต่อรัฐเนี่ยบอกว่าการฆาตกรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นการปล้นทรัพย์และฆ่าเจ้าทรัพย์เพื่อปิดปากนะครับซึ่งก็ถูกถกเถียงในสังคมอีกว่า เงินเนี่ยหายไปจริงมีเงินหายไปก้อนหนึ่งนะครับแต่มันจะมีเงินดอลลาร์สหรัฐที่ติด
อืม
ต้นผ้าป่าอยู่
อืม
ในใกล้ๆกับบริเวณที่ถูกฆาตกรรมเนี่ยไม่ได้หายไปด้วย
อืม
นะครับก็มีคนตั้งคำถามว่าถ้าเป็นคดีฆาตกรรมเพื่อชิงทรัพย์จริงเนี่ยทำไมเงินที่เห็นอยู่ชัดๆว่ามีเนี่ยไม่ถูกเอาไปด้วยนะครับ
อืม
คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ถูกพูดถึงในกระแสสังคมอย่างมากโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่รัฐนั้นเนื่องจากเป็นคดีที่อุกอาจมากนะครับก็รัฐเนี่ยเชอริฟหรือตำรวจเองเนี่ยก็ถูกกดดันมากว่าจะต้องหาผู้ร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ไทม์ไลน์เนี่ยวันที่เก้าคืนที่เก้าถึงวันที่สิบเนี่ยนะครับก็เกิดฆาตกรรมหมู่ขึ้นนะครับวันที่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยก็เกิดการจับตัวนะครับ ผู้ต้องสงสัยชุดแรกจากทูซอนนะครับได้แก่ลีโอบรูซนะครับมาร์คนูเนสดันเทพาร์เคอร์และวิกเตอร์เซเรสนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันแปลกประหลาดมากเพราะว่ามีคนคนหนึ่งนะครับชื่อว่าไมค์แมคกรอลเนี่ยเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลจิตเวช
อืม
โทรไปหาตำรวจแล้วบอกว่าเขาเนี่ยรู้ว่าใครเป็นฆาตกรของคดีนี้แล้วก็บอกชื่อคนสี่คนนี้ออกมานะครับตำรวจเนี่ยก็เลยไปจับสี่คนนี้มาสอบสวน
อา ครับ อืม
เหตุการณ์ในการสอบสวนเนี่ยมันตึงเครียดมากๆเพราะว่าตำรวจเองเนี่ยก็อยากจะปิดคดีให้ได้นะครับตามรายงานเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังไว้ถึงสิบสามชั่วโมง
อ้อ
อืม
นะครับในการสืบสวนเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันบอกสี่ชื่อนะแต่ไมค์แมคโครเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นผู้ร่วมก่อเหตุ
ครับ
อืม
ก็คือเขาเหมือนโทรไปสารภาพว่าเขาอ่ะทำสิ่งนี้
อา
แล้วก็อีกสี่คนเนี่ยร่วมด้วยนะครับก็กลายเป็นว่า
อืม
มีคนเดียวที่รอดพ้นไปคือเซเรสวิกเตอร์เซเรสเนี่ยเป็นคนเดียวที่ผ่านสิบสามชั่วโมงไปก็ยังไม่ยอมรับความผิดนะครับ
อืม
ครับ
ทำให้สี่คนที่เหลือเนี่ยนะครับได้รับความผิดเพราะว่าเซ็นยืนยันรับรองว่าตัวเองเป็นคนกระทำนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งสี่คนนี้เนี่ยก็ได้รับฉายาว่า ทูซอนโฟนะครับ
อืม
อืม
เหตุการณ์เนี่ยมันก็ควรจะคลี่คลายเพราะว่ามีผู้ผิด
อืม
สี่คนแล้วก็ดูจะเป็นไปได้เพราะว่าเออสี่คนถ้าเข้าไปปล้นคนเก้าคนก็น่าจะทำให้คนกลัวได้ถือปืนกันไปนะครับแต่ประเด็นเนี่ยไม่มีการพบหลักฐานอื่นที่เป็นพยานวัตถุเลยไม่พบปืนไม่พบสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรมนั้นเลยนะครับ
อืม
อืม
ความพีคอีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้นะครับก็คือมีหลักฐานเป็นกล้องวิดีโอเนี่ยเป็นเทปวิดีโอเนี่ย พิสูจน์ออกมาว่าหนึ่งในสี่คนนี้อยู่ที่เทศกาลแข่งสุนัขแข่งวิ่งหมา
อา
ที่ห่างออกไปหลายร้อยไมล์จากที่เกิดเหตุเมื่อเวลาเกิดเหตุในช่วงนั้นน่ะคือเขามีหลักฐานการยืนยันตัวตนที่ชัดเจน
อา
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย
เป็นไปไม่ได้เลยแล้วก็
ที่เขาจะมาอยู่ สอง ที่ในที่เวลาเดียวกัน
ประชาชนก็โมโหมากหาว่าเนี่ยแบบจับแพะหรือเปล่า
เออ อา
ทำไมมันไม่มีพยานเลยแล้วแบบนี่คือบังคับให้เขามารับผิดเพื่อที่จะได้ปิดคดีหรือเปล่านะครับ ความน่าสนใจก็คือว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปว่าในคดีนั้นเนี่ยมีปืนสองกระบอกสำคัญที่แน่ๆก็คือจุดสองสองกับลูกซองเนี่ยตำรวจก็เลยระหว่างนั้นที่มีทีมนึงเนี่ยไปจับทูซอนโฟมาแล้วอีกทีมนึงก็พยายามจะหาเบาะแสว่าไอ้ปืนเหล่านี้เนี่ย
อืม
มีความสำคัญหรือมีการจับได้หรือหาข้อมูลยังไงได้บ้างนะครับปรากฏว่าช่วงเวลานั้นเองเนี่ยมีมีโจรคนนึงถูกจับ
อืม
ไปปล้นร้านอะไรทั่วๆไปเนี่ยแหละแต่ดันพบว่าไอ้ปืนกระบอกนั้นอ่ะเป็นปืนรุ่นเดียวกับที่ใช้ในการ
อืม
ก่อเหตุ
ก่อเหตุในวัดพรหมคุณารามตำรวจก็ไป ที่คนต้องสงสัยคนนี้แล้วก็สืบสาวราวเรื่อง แล้วคนคนนี้นะครับที่ถูกจับเพราะว่ามีปืนเนี่ยก็ เขาเรียกว่าซักทอดไปยังตัวละครสองคนที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คือโจนาธานดูดี้กับอเล็กกราเซียนะครับ
อืม
ก็เป็นตัวละครใหม่เลย
เออเป็นตัวละครใหม่เลยโจนาธานดูดี้เนี่ยจริงๆเป็นคนไทย
อืม อา
นะครับก็คือเป็นเหมือนอารมณ์แบบเออเป็นคนที่ใกล้ชิดกับวัดพรหมคุณารามก็ย้ายมาไทยเพราะว่ามาอยู่ใกล้ชิดกับวัดเนี่ยแหละครับกับอเล็กกราเซียเนี่ยเป็นชาวตะวันตกไปเลยนะครับสองคนนี้ถูกจับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับตอนนั้นก็กำลังอยู่ในการแข่งขันฟุตบอลเลยกำลังแต่งตัวเป็นแบบควบคุมความปลอดภัยอยู่ก็ถูกตำรวจไปจับนะครับซึ่งเจ้าของปืนยาวเนี่ยชื่อว่าโรแลนโดคาราตาเซียนะครับซึ่งทำให้คนเนี้ยทั้งเซตเนี้ยถูกจับไปไต่สวนนะครับ
อืม อืม
ก็กลายเป็นว่ามีทีมนึง กำลังไต่สวนทูซอนโฟอยู่นะครับกับอีกทีมนึงเนี่ยก็มาไต่สวนโจนาธานดูดี้อเล็กกราเซียกับคนอื่นนะครับก่อนที่จะไต่สวนเนี่ยเขาก็มีการประกาศ Miranda Warning นะครับก็คือเราจะเคยเห็นในหนังเขาจะพูดว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
อืม
อืม
เพราะคำให้การของคุณเนี่ยจะถูกใช้ในชั้นศาลนะ
อืม
ซึ่ง เขาก็ยืนยันว่าเขาพูดแล้วมีเทปอัดไว้แล้วว่าเขาว่าพูดแล้วดังนั้นน่ะตัวของคนที่เป็นจำเลยอ่ะคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยอ่ะรู้หมดแล้วแปลว่าสิ่งที่เขาพูดมามันต้อง เป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่าทั้งทุกคนที่ถูกสืบสวนเนี่ยก็เหมือนกันก็คือถูกกักตัวไว้เป็นเวลาสิบกว่าชั่วโมงนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้กินอาหารอะไรเลยได้กินน้ำไปแค่ครั้งสองครั้งบรรยากาศเนี่ยมันกดดันมากๆนะครับคือไต่สวนไปเป็นสิบ สิบชั่วโมงแล้วก็ยังไม่รับสารภาพจนกระทั่งผ่านช่วงค่ำคืนนั้นไปนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เกิดปรากฏการณ์ที่ว่าอยู่ดีๆคนทุกคนในนั้นก็ตัดสินใจรับสารภาพผิด
อืม
ขึ้นมาว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมีผู้ก่อเหตุทั้งหมดห้าคนนะครับก็คือโจนาธานดูดี้นะครับอเล็กกราเซียโรแลนโดคาราตาเซียซึ่งผมพูดไปแล้วว่าเป็นเจ้าของปืนนะครับแล้วก็มีตัวละครอีกคนนึงชื่อว่าจอร์จกอนซาเลส
อืม อืม
แล้วก็เพื่อนของจอร์จอีกคนรวมเป็นห้าคนนะครับแต่คราวนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าโจนาธานดูดี้นะครับเล่าให้ฟังว่าในคืนเกิดเหตุเนี่ยพวกเขาทั้งห้าคนใช้รถยนต์สองคัน คันหนึ่งเป็นมัสแตงของเขาเองนะครับและอีกคันหนึ่งเนี่ยเป็นรถของจอร์จรวมแล้วเนี่ยมีลูกซองทั้งหมดสามกระบอกนะครับส่วนตัวโจนาธานเนี่ยมีมีดไปเล่มเดียวนะครับ ทั้งห้าคนเนี่ยตกลงกันว่าจะเข้าไปที่วัดเพื่อไปปล้นเงินนะครับโจนาธานบอกว่าเขาเนี่ยไม่ไม่รู้เหตุการณ์ใดๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วตอนนั้นเองเนี่ยตอนที่เขาไปปล้นเงินเนี่ยก็มีคนคนนึงจำจอร์จได้
อืม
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 คนที่ คนที่ไปเป็นทีมปล้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจจะต้องฆ่าปิดปากทุกคนไม่งั้นจะสืบสวนมันจะกลับมาที่ตัวเองได้นะครับโจนาธานก็บอกว่าคนอื่นเป็นคนยิง เขาอ่ะไม่ได้เป็นคนยิง
อืม
นะครับ เหตุการณ์ก็จบไปนะครับว่าคนร้ายเนี่ยชุดคนร้ายก็เปลี่ยนมาเป็นชุดของโจโจนาธานดูดี้แทน
อืม
ส่วนทูซอนโฟอ่ะก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าบริสุทธิ์
อา
ก็ถูกปล่อยตัวไปนะครับตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นข้อครหาอีกว่า ทำไมมัน
อืม
เออๆ
มันเหมือนกันจังเลยอ่ะ
อืม
ๆเออ
คุณเอาคนมาแล้วก็สารภาพสารภาพสารภาพแล้วก็ชุดที่แล้วก็เป็นแบบนี้แต่สุดท้ายว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดจริงนะครับก็เกิดการตั้งคำถามเยอะแยะมากมายนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ คดีนี้ก็ถูกไปไต่สวนที่ศาลนะครับโดย ทนายความของฝั่งที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็ก็แย้งขึ้นมาว่า จริงๆแล้วเนี่ยโจนาธานดูดี้เนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการฟังภาษาอังกฤษที่เนียบขนาดนั้นแล้วก็ยังมีอายุยังเป็นเด็กด้วยนะครับหมายถึงว่าวุฒิภาวะของเขามันยังไม่เพียง
อืม
อืม
พอแล้วเขาอ่ะไม่ไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าใจถึง Miranda Warning เต็มที่ว่าจริงๆเขามีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
อืม
อืม
หมายถึงว่าเอาง่ายๆก็เหมือนว่าฝ่ายทนายเนี่ยก็โจมตีว่าจริงๆตำรวจอ่ะข่มขู่ทำให้รู้สึกว่าถ้าไม่ยอมรับความจริงเนี่ยจะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับ
อืม
เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับก็มีเสียงแตกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายของโจนาธานดูดี้นะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายของกาเซียนะครับเนื่องจาก ต้องเล่าว่าคดีวัดพรหมคุณารามเนี่ยเป็นคดีที่มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นคดีที่จริงๆแล้วเนี่ยหลักฐานในคดีอ่อนมาก ไม่สามารถหาได้ว่าใครเป็นคนกระทำที่แท้จริง
อืม
ต่อให้เจอปืนเจอรถเนี่ยแต่มันไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นคนยิงเพราะลายนิ้วมือไม่มีนะครับ
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้เนี่ยสมมุติว่าผู้ต้องสงสัยทุกคนอ่ะยืนยันที่จะไม่รับสารภาพผิดบอกว่าไม่ได้ทำไม่รู้อะไรเลยเนี่ยอัยการเนี่ยจะไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะสั่งฟ้องได้นะครับเขาก็เลยมีกฎหมายพิเศษชื่อว่า
อืม
Plea Bargain
อืม
Plea Bargain เนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยว่าสมมุติว่า อัยการเนี่ยเห็นแล้วว่าคดีเนี้ยมันฟ้องไม่ได้แน่ๆเขาก็จะยื่นข้อเสนอให้ผู้ต้องสงสัยบางคนเนี่ยรับสารภาพและเล่าทุกอย่างออกมา
เพื่อแลกกับอะไรบางอย่าง
แล้ว แลกกับการที่คุณน่ะจะไม่ต้องโดนคดีหนัก
อืม
อืม
ซึ่งคนที่ได้รับเงื่อนไขนั้นน่ะก็คือกาเซีย
อืม
อืม
กาเซียก็เลยเล่าทั้งหมดเลยว่าจริงๆโจนาธานเป็นคนวางแผนนะโจนาธานเป็นคนยิงโจนาธานเป็นคนฆ่านะเขาไม่ได้รู้อะไรเลยนู่นนี่นั่นทุกอย่างเล่าทั้งหมดแล้วไอ้หลักฐานของกาเซียเนี่ยก็กลายมาเป็นหลักฐานที่ใช้ในชั้นศาลในการจับโจนาธานดูดี้
อืม
แต่ในขณะที่กาเซียเองอ่ะได้รับ plea negotiation ก็คือไม่ต้องรับโทษสูงสุดในการร่วมกันฆ่าคนตายอะไรเงี้ยนะก็คือได้รับโทษน้อยกว่าโจนาธานดูดี้นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่มีเขาเรียกว่ามีข้อถกเถียงในสังคมเยอะมากนะครับ
อืม
ต่อมาเนี่ยก็ถูกตัดสินด้วยคณะลูกขุน
อืม
เนื่องจากที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีการตัดสินคดีหลายแบบแต่คดีที่นำมาใช้ในการตัดสินคดีของโจนาธานดูดี้ครั้งแรกก็คือคณะลูกขุนเขาก็จะส่งการตัดสินด้วยคณะลูกขุนก็คือเขาอ่ะจะส่งจดหมายไปเรียกประชาชนคนไหนมาก็ได้มาแล้วก็เลือก
อืม
มาสิบสองคนแล้วก็ให้สิบสองคนเนี้ยฟังคดีเนี้ยแล้วก็ให้ร่วมกันตัดสินว่าโจนาธานดูดี้อ่ะผิดหรือไม่ผิดอ่านะครับก็คณะลูกขุนชุดแรกเนี่ยก็ตัดสินแล้วนะครับคณะลูกขุนก็ตัดสินว่าโจนาธานเนี่ยมีความผิดจริงนะครับก็ติดคุก
อืม
โทษเนี่ยติดคุกสองร้อยแปดสิบเอ็ดปี
โอ้
อะฮะ
นะครับเพราะว่าหลักๆก็คือมีเก้ากรรมหลักก็คือฆ่าคนไปเก้าคนนะครับ
อือ ๆ
อืม
ในขณะที่กาเซียเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปี
อืม
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์คือถ้าเราไปย้อนดูคดีเนี้ยจะเหตุเกิดเหตุการณ์ว่าพระในประเทศไทยหรือว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยไม่เชื่อว่าโจนาธานดูดี้เป็นคนผิด
อืม
เพราะว่าจริงๆตอนนั้นในกระแสในสังคมก็พูดว่ามันเป็นการจับแพะคนเอเชียหรือเปล่า
อืม ครับ
ทำไมศาลถึงเชื่อกาเซียทุกอย่างเลยทำไมและทำไมถึงไปให้ plea bargain กับกาเซียแค่คนเดียวนะครับ
อืม
ตอนนั้นก็มีพระเมตตานันโทนะครับหรือว่าดอกเตอร์มโนเลาหวณิชถ้าใครเคยดู เอ่อหนังที่เป็นสารคดีของวัดธรรมกายครับพระรูปเนี่ยก็คือเป็นอดีตพระในพระในวัดธรรมกายแล้วก็สึกออกมานะครับแล้วก็มาเคลื่อนไหวทางสังคมซึ่งพระเมตตานันโทเนี่ยก็เรียรายเงินจากคนไทยนะครับรวมเป็นเงินสิบหกล้านบาทเพื่อไปจ้างทนายความคนหนึ่งชื่อว่าอลันเอ่อเดอโซวิทนะครับเพื่อไปต่อสู้คดีนี้คือไม่สนใจว่าคดีจะยาวนานเท่าไหร่จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็คือจ่ายเหมาก้อนเดียวเพื่อต่อสู้ความบริสุทธิ์ให้โจนาธานดูดี้นะครับ เหตุการณ์เนี่ยก็หลังจากตัดสินไปแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่จบนะครับก็ยื่นอุทธรณ์อีกนะครับพอยื่นอุทธรณ์อีกเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยวินิจฉัยว่าจริงๆเนี่ยโจนาธานเนี่ยไม่ได้รับผิดด้วยความสมัครใจ
อืม
นะครับเป็นการขู่บังคับโจนาธานเนี่ยจากติดคุกสองร้อยแปดสิบเอ็ดปีก็กลายเป็นบริสุทธิ์
อืม
อืม
แต่เรื่องก็ยังไม่จบเพราะว่าอัยการก็ไม่ยอมก็ยื่นศาลสูงสุดไปอีกนะครับศาลสูงสุดไม่ได้ตัดสินเองนะครับแต่ยื่นเรื่องกลับมานะครับว่าให้
อืม
ให้ศาลที่ตัดสินรอบที่สองเนี่ยตัดสินใหม่อีกรอบนะครับแล้วปรากฏว่าศาลที่ตัดสินรอบที่สองเนี่ยก็ยืนยันว่าโจนาธานเนี่ยบริสุทธิ์
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยเออคนไทยที่ติดตามเรื่องนี้ก็ดีใจนู่นนี่นั่นนะครับแต่มันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาอีกว่าเขาบอกว่ามีหลักฐานบางอย่างที่เพิ่มเติม
อืม อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้เผยแพร่อยู่ใน Public ให้เราอ่านนะครับแต่ถ้าใครติดตามคดีวัดพรหมคุณารามเนี่ยมีการตีพิมพ์เป็นงานวิจัย paper ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษโต้โต้แย้งกันว่าตกลงใครเป็นคนผิดนะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะครับก็
อืม
มีการยื่นศาลอีกรอบนึงเพราะว่าได้หลักฐานใหม่ก็ยื่นไต่สวนใหม่นะครับและสุดท้ายเนี่ยก็สรุปว่าโจนาธานเนี่ยเป็นคนผิด
อ้าว
อืม
แต่ไม่มี ประกาศออกมาใน public ว่าเพราะ
ไม่ไม่เปิดเผยหลักฐานว่าคืออะไร
อืม
อะไรนะครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะยื่นอุทธรณ์กี่ครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถล้มคำพิพากษานี้ได้อีกเลยนะครับจนสุดท้ายถึงศาลสูงสุดแล้วก็ไม่สามารถแก้คำพิพากษาอะไรได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยโจนาธานก็อายุสี่สิบหกปีแล้วก็ยังติดคุกด้วยจำนวนปีที่เกินกว่าร้อยปีขึ้นไปนะครับ
อืม
คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่จริงๆผมเล่าเพราะว่ามันมีความสำคัญในแง่ของยุคสมัยนั้นเนี่ยปีที่เกิดเป็นปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับซึ่ง
อืม
คนในสังคมเนี่ยยังมองว่าความยุติธรรมระหว่างคนขาวกับคนผิวเหลืองแล้วคนผิวดำเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันนะครับโจนาธานดูดี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่คนเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะตัดสินหรือว่าพูดถึงความบริสุทธิ์ของเขาได้โดยเฉพาะการตัดสินใจให้ plea negotiation กับคนขาว
อืม
แต่ไม่ให้กับคนเหลืองแล้วกลายเป็นว่าคนผิวเหลืองเนี่ยได้รับโทษสูงสุดจากคดีนี้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนี่เป็นคดีที่เป็นคดีที่ใหญ่มากแล้วก็มีการตีพิมพ์ paper เพื่อถกเถียงกันระหว่างฝั่งคนไทยกับฝั่งที่อยู่อเมริกานะครับแล้วก็
อืม
สุดท้ายเนี่ยไม่มีการเปิดเผย ตัวของหลักฐาน final ที่ใช้ในการตัดสินครั้งสุดท้ายนะครับแต่ก็สุดท้ายก็ไม่มีใครสามารถกลับคำพิพากษานั้นได้นะครับแล้วปัจจุบันก็ยังตัดสินว่าโจนาธานดูดี้เนี่ยเป็นผู้
อืม
ก่อเหตุ
ก่อเหตุ
ก่อเหตุนะครับความน่าสนใจก็คือวัดพรหมคุณารามเนี่ยปัจจุบันก็ยัง
อืม อืม
เปิด ให้ศิษยานุศิษย์เข้าไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ผมก็ระหว่างที่ research เรื่องนี้เนี่ยก็ได้ไปอ่านเรื่องราวของบล็อกของคนคนนึงนะครับเขาก็ไปวัดที่วัดพรหมคุณารามเนี่ยแหละนะครับก็ไปนอนแล้วเขาก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้รู้เรื่องราวมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็ เอ่อเล่าว่าตอนที่เขานอนอ่ะแล้วก็ตอนคืนเขาก็สะดุ้งตื่นมาอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขาก็เจอพระแม่ชีเด็กวัดหลายคนเนี่ยกำลังถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อา
เออแล้วก็เขาก็โอ้ตกใจว่าทำไมถึงมีคนมาพูดยืนพูดคุยกันมากขนาดนี้อะไรเงี้ยตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน กลางค่ำกลางคืน
อ่าจนตอนเช้าเนี่ยเขาก็ตื่นมาแล้วเขาก็ถามอะไรเงี้ยครับก็คนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์แต่พาไปงานเอ่อระลึกครบรอบของเหตุการณ์วัดพรหมคุณารามนะครับก็เป็นที่ขึ้นชื่อว่าถ้าใครไปที่วัดพรหมคุณารามในขณะนี้นะครับก็จะได้เห็นอะไรแปลกๆเพราะว่าคนที่นั่นก็ยังเชื่อว่าความบริสุทธิ์เนี่ยยังไม่ถูกคลี่คลายอย่างแท้จริงนะครับยังมีดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้รับการสะสางอยู่ที่นั่นครับ
อืม ครับ โอเค คือมันมีปม ทิ้ง ไว้เยอะมากเลย
อืม
เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขาลงมือก่อเหตุด้วยวิธีไหน ทำยังไงถึงสามารถจัดการทุกคนได้พร้อมกันขนาดนั้น แล้วทำไมถึงไม่มีการต่อสู้ออกมาเลย
คือ คนที่ให้ข้อสังเกตนะครับเขาก็ให้ข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเลยสักอย่างก็ได้เพราะว่าลักษณะของมีมีคนให้ข้อสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัดพรหมคุณารามเนี่ยเป็นเส้นทางการเงินที่ไม่บริสุทธิ์ในช่วงนั้น
อืม
บางอย่างแล้วก็เกิดการเหมือนตัดตอน
อ๋อ
เพื่อที่จะปิดปากพระบางรูปนะครับเขาก็เลยเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มาก่อเหตุหรือกระบวนการทั้งหมดอ่ะมันจะต้องใหญ่มากกว่าเด็กวัยรุ่น
อา ครับ
สี่ห้า คน
เออ ผมก็คิดว่าอย่างงั้นนะ
ที่เข้ามาปล้นเอาเงินแล้วเป้าหมายของเขาคือในในคดีความชุดแรกที่ฟ้องอ่ะเขาบอกว่าโจนาธานดูดี้ที่ฆ่าคนไปเก้าคนเนี่ยปล้นเงินไปแค่
อืม
สองพัน ดอลลาร์เองอ่ะ
ไม่คุ้มมัน
อืมไม่คุ้ม
เออ
มันมันไม่ถูกต้องอะ
เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันด้วยที่ผมบอกไปว่าการตายของคนเก้าคนมันคนเก้าคนมันเรียบร้อยมากเกินไปจนเหมือนมีคนมากกว่าเก้าคนในการที่
อืม ๆ
จี้พาทุกคนอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยมีใครเชื่อเหตุการณ์นี้เท่าไหร่เขาก็ถึงถกเถียงมาเป็นปัจจุบันว่าอันนี้มันคือคดีของแพะหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เออ
ถ้าเป็นแพ้จริงคือแพ้สองรอบเลยนะ
มันน่า เออ แพะแล้วแพะอีกอะ
แพ้แล้วแพ้อีก
แต่ว่าอยากรู้ว่า เนี่ยมันคือ เรื่องแรกก่อนคือมันดูเหมือนเป็น งานของผู้ก่อการร้ายมืออาชีพ มันมีการแบบเซตฉาก มีการทำลายหลักฐานครบถ้วน แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้หลักฐานใหม่ที่มัดตัวโจนาธานมันคืออะไรอะ คาใจจัดเลยมันคืออะไรวะ ที่ ที่ทำให้แบบ ต้องมองว่าอันนี้คือสิ่งที่ยืนยันได้แน่นอนว่ายังไงโจนาธานก็ผิด
อืม
ทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ เออ
เวลาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมอ่ะ เรา เรากลับคิดว่า มันไม่ใช่ความยุติธรรมที่มอบให้แค่ฝ่ายเดียวอ่ะ ไอ้ความรู้สึกเชื่อใจ
อืม อืม
ศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมอ่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นฝ่ายเดียวไม่ได้อ่ะ แต่ตราบใดที่คนที่รู้สึกว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำยังรู้สึกว่า มันยังไม่แฟร์สำหรับเขาอ่ะ
อืม
มันก็คงเรียกว่าความยุติธรรมไม่ได้อ่ะ
อืม อืม อืม
ไม่รู้สิสำหรับยิ่งเฉพาะฝั่งคนไทยนะ ที่รู้สึกว่าเออคนไทยเสียชีวิตอ่ะ
เออ ครับ
แล้วอีกอย่างนึงเรารู้สึกว่าจุดเปลี่ยนสำคัญคือแพ้ชุดแรกแหละ
อืม
มันทำให้ทุกอย่างมันดูไม่น่าเชื่อถือไปหมดเลยอ่ะ
จริง
เริ่มต้นมาแบบนั้นอ่ะ
เออ แล้วเราไปฟังคำพูดของคนคนหนึ่งที่สุดท้ายตัวเองแม่งก็ผิดด้วย
ซึ่งเราไม่รู้ว่าไอการเลือกให้
เออ
คนคนนั้นเขาได้สิทธิพิเศษอะ มันคือ
อืม
มันเกิดขึ้นจาก bias อะไรทางเชื้อชาติหรือเปล่าเออ
มันเป็น racism หรือเปล่าหรือว่าเป็น หรือว่าเขาให้ทั้งคู่แล้ว แต่ว่าโจนาธานไม่เอา อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม ๆไม่รู้เหมือนกัน
เออแต่
หรือว่ามี
ไม่รู้
มันมีเส้นไหมนะในการเรียกว่าเราจะให้อันนี้กับใครบ้าง
เออ เออ อาจจะมีเงื่อนไขทางกฎหมายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะว่าต้องเล่าอย่างนี้ว่าที่จงใจเลือกอันนี้มาเล่าเพราะว่าอย่างพูดอย่างหนึ่งว่าทุกครั้งที่ฟัง True Crime อย่างฟังที่ ยู ซี เงี้ยเราจะมีความตะขิดตะขวงใจเสมอถ้าเคสมันปิดแบบ
อืม ๆ
ไม่ได้ผู้
อึกอัก อึกอัก
ผู้ผิดไม่ได้ยอมรับจริงๆอ่ะ
อืม
เออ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 
ว่าเอออย่างอย่างเคสของยศเมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเพราะว่าคนที่ทำผิดอ่ะก็ออกมายอมรับ
อืม
อย่างจริงๆเพื่อว่าเพื่อเงื่อนไขบางอย่างว่าเขาอาจยอมรับสารภาพอาจจะได้รับโทษน้อยกว่าใดๆก็ตามแต่แล้วพอมันสัมพันธ์กับเหตุการณ์เราก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเชื่อถือได้เนอะแต่พอมาเป็นเหตุการณ์จริงอ่ะบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อถือในสิ่งที่มันออกมาในสื่อได้มากแค่ไหนนะ
อืม
อืม
ว่ามีหลักฐานหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าตอนแรกก็มีหลักฐานแล้วมันก็เชื่อถือไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเป็นเป็นอิชชูหนึ่งในการที่พูดถึงนิยามของความยุติธรรมมั้งว่า
อืม อืม
เราอาจจะความยุติธรรมสำหรับเหยื่อมันก็ต้องมีแหละแต่
อืม
อืม
ความยุติธรรมของผู้ต้องสงสัยมันก็สำคัญเหมือนกันนะ
อืม ใช่ๆ
ครับ
ๆ
อืม ตอนพี่เขียนเล่มนี้พี่รู้จักเคสนี้ยังอะ
ยังครับ
ยังใช่ไหม แต่ตอน ตอนเห็นเคสนี้มันมีความคล้ายๆกับที่อยู่ในเล่มนี้ปะ หรือว่าแบบ
เอ่อมีความเป็นพระ
พระ
เหมือน
อืม
เหมือนกัน
กันแล้วก็มีความเป็นคือต้องพูดว่าตอนอ่านคดีวัดพรหมคุณารามครั้งแรกโดยที่ยังไม่อ่านแบบยังไม่ได้อ่านสรุปเลยนะ
อืม ครับ
ก็สงสัยเหมือนกับที่ตำรวจสงสัยเลยว่าทำไมคดีมันแปลกจัง
อืม อ่า
ทำไมต้องมาเรียงศพเป็นครึ่ง
อืม
รูปพัด
ๆวงกลม
วงกลมเพราะรูปครึ่งวงกลมเรารู้สึกว่าเราอยากนำคดีนี้พูดมามาพูดเพราะว่ามีความกลิ่นอายมันคล้ายกับ
เออ
อืม
ความเป็นหนังสือนักสืบประมาณนึงแต่พอเป็น
อ่าอ่าอ่า
True Crime แล้วมันคาใจคาใจที่ไม่
อืม ๆใช่
จริง
คือ
ๆ
จริง
ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันมีความจริงแท้อยู่แค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม โอเคครับ
น่าสนใจครับ
น่าสนใจ